จัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์ 1 ธันวาคม 2567 พร้อมแนวทางเสริมดวงครับ กลุ่มเลขเด่นประจำวันหมอแมนพลังเลขมีทั้งกลุ่มฟรีและกลุ่มไม่ฟรี ติดต่อสอบถามแอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Coach Channel อยู่ผมอาจารย์สิทธพัฒน์หรือหมอแมนพลังเลขนั่นเองนะครับ พบกันเช่นเคยกับวันนี้จัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์นะครับ พร้อมกับแนวทางเสริมดวงครับมาฝากด้วยนะครับ วันนี้นะครับแจ้งกันก่อนนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะลักษณะรูปแบบนะครับเล็กน้อย <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ก็โดยปกติแล้วการจัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์เนี่ยจะเป็นคลิปที่หมอแมนถือโอกาสมาเช็คดวงชะตานะครับคร่าวๆให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ เป็นการเช็คดวงวันเกิดนะครับ แต่ในวันนี้นะครับก็จะเอาตรงตามชื่อคลิปเลยก็คือจัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์นะพร้อมแนวทางเสริมดวงนะมีแค่นั้น <laughs> นะครับมีแค่นั้นนะครับนะเพราะว่านะ เดี๋ยวหมอแมนจะมีในส่วนของ ดวงวันเกิดเนี่ยแยกต่างหากให้สมาชิกทุกท่านนะครับ ก็จะแยกไปเลยนะเผื่อบางคนเนี่ยเขาอยากจะรู้แค่การจัดอันดับนะเน้นเรื่องโชคลาภแนวทางเสริมดวงแค่นั้นนะครับ ส่วนบางคนเนี่ย บางท่านอาจจะแบบเอ้ยไม่อยากฟังดวง ยาวๆอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีการจัดอันดับในคลิปนี้แหละ จัดอันดับแล้วก็พร้อมกับแนวทางเสริมดวงด้วย นะครับ ก็ ส่วน ในคลิปที่จะมีเรื่องของดวงนะครับ เดี๋ยวจะทำแยกต่างหากนะครับ จะเป็นดวง นะคนเกิดแต่ละวันนะครบเลยทั้ง 8 วันเลยนะครับ ในส่วนคลิปนี้ก็จะมีการจัดอันดับ 5 วันเกิดนะจะพูดถึงแค่ 5 วันเกิดเท่านั้นนะจะเหมือนกับจัดอันดับ ราศีมีโชคนั่นแหละ ก็พูดเฉพาะราศีที่มีโชค นะครับ ก็ขอปรับเปลี่ยนนิดนึงขอปรับเปลี่ยนนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันเข้ารูปเข้ารอยมากขึ้นนะ ก็ลองฟังกันดูนะครับ ว่าชอบแบบไหนอะไรยังไง ในส่วนของคลิปดวงรายเดือนเนี่ยนะเดี๋ยวสักพัก เดี๋ยวหมอแมนจะทำลงให้นะครับ ในช่วงใกล้ๆจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ จะเป็นคลิปดวงรายเดือนนะ ดวงรายเดือน วันเกิดคนเกิดแต่ละวัน ในเดือนธันวาคมเนี่ยเดี๋ยวทำลงให้นะครับ ก็จะได้รู้จังหวะจากโคนเลยว่าช่วงไหนต้นเดือนกลางเดือนปลายเดือนเป็นยังไงเนาะอันนั้นก็จะได้ละเอียดไปอีกเนาะเอาเป็นว่าแจ้งกันก่อน <laughs> นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการจัดอันดับ 5 วันเกิดรับทรัพย์นะครับ พร้อมกับแนวทางเสริมดวงนะครับ ในส่วนของตัวเลขนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปรับชมได้ในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดนะ ในนั้นก็จะมีตัวเลขมีสีนำโชค มีสื่อนำโชค มีแนวทางเสริมดวง ครบถ้วน 8 วันแล้วก็ละเอียดนะครับนะตรงนั้นไปดูได้เลยนะครับ นะวันนี้มาจัดอันดับกันชิวๆนะ ดูด้วยความบันเทิงจัดอันดับกันขำๆสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ <laughs> นะครับก็อย่าลืมนะฝากไว้ด้วยสำหรับกลุ่มเลขเด่นประจำวันนะครับมีอยู่2เขาเรียกว่ามีทั้งกลุ่มฟรีและไม่ฟรีนะครับกลุ่มฟรีมีอยู่2กลุ่มนะครับชื่อกลุ่มหมอแมนพารวยอันนี้เป็นกลุ่มฟรีนะครับวิธีการท่านแอดไลน์มาแล้วครับก็แจ้งขอเข้ากลุ่มฟรีแล้วหมอแมนจะส่งรายละเอียดให้ท่านไปสมัครนะครับนะก็ต้องสมัครเข้านะครับกลุ่มฟรีนะครับก็มีการร่วมมือกับ partner นะครับนะทางธุรกิจ <laughs> นะครับ ส่วนใครไม่สะดวกที่จะสมัครกับ partner นะครับสามารถเข้ากลุ่มเฮฮาภาษาเลขได้แต่กลุ่มนี้จะมีค่าบริการนะครับ555 บาท ท่านสามารถอยู่ได้ตลอดชีพนะเป็นกลุ่มตลอดชีพเลยนะครับแล้วก็หลังจากเข้าไปแล้วก็รับฟรีนะครับวอลเปเปอร์มงคลพร้อมเลขมงคลเนี่ยมีอยู่2คอลเลกชันคอลเลกชันแรกก็คือเป็นคอลเลกชันไพ่ยิปซีนะครับคอลเลกชันที่2คือคอลเลกชันพระพิฆเนศนะครับทั้ง2คอลเลกชันจะมีภาพมงคลและประกอบด้วยชุดตัวเลขมงคลเช่นเดียวกันนะครับก็เข้าไปพบเจอกันได้ในกลุ่มนะครับก็จะได้รับนะสิทธิ ที่เหมือนกันก็คือเรื่องของตัวเลขนะครับเลขเด่นประจำวันในทุกๆวันเลขปิงปองในทุกๆวันแล้วก็สิทธิ์ในการตีเลขจากความฝันนะหมอแมนจะตีเลขให้นะครับอ่ะพบกันในกลุ่มนะครับ เอาละครับเข้าสู่เนื้อหาของเราในวันนี้กับการจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์พร้อมแนวทางเสริมดวงนะครับเรามากันที่อันดับที่5ก่อนนะครับ อย่าลืมนะวันนี้ พูดแค่5วันนะ <laughs> นะครับอันดับที่5ครับได้แก่ผู้ที่เกิด วันเสาร์ครับ วันเสาร์นะนะหมอแมนที่คนวันเสาร์นะครับเอาตีหัวเข้าบ้านตัวเองอีกแล้ว <laughs> นะคราวนี้เนี่ยคนวันเสาร์เนี่ยนะครับ พวกสื่อนำโชคเนี่ยคุณก็ไปดูนะจากคู่ครองนะครับจากคู่ครองคนรักจากเพศตรงข้ามนะครับนะจากการเดินทางอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะครับโดยที่เรื่องของโชคลาภคนวันเสาร์เนี่ยมันมีทั้งโชคลาภที่ได้มาจากความวิริยะอุตสาหะการแสวงหาโชคลาภด้านการงานนะครับแล้วก็โชคลาภเนี่ยลาภลอยเนี่ยก็มีโอกาสด้วยนะครับอย่างหมอแม่นี่นะครับยกตัวอย่างให้ฟังก็คือช่วงกลางเดือนที่แล้วเนี่ยนะครับก็นะมีลาภผลที่ดีนะครับทั้งในเรื่องของรายได้นะจากการทำงานรวมไปถึงมีโชคด้วยนะครับมีโชคจากเลขรถตัวเองอะไรแบบนี้นะครับนะ32เนี่ยนะก็คือมันมาเข้ามาเนี่ย2ทางนะครับแล้วยังมีทางอื่นอีกอะไรเงี้ยนะครับก็หลายทางเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์เนี่ยช่วงเนี้ยทั้งเก่งงานทั้งเก่งดวงแล้วเก่งดวงก็คือว่าเป็นคนดวงเฮงด้วยแล้วก็เก่งงานด้วยนะครับแต่มันก็มีสิ่งที่ต้องระวังเหมือนกันอย่างคนวันเสาร์เนี่ยทั่วไป ก็ระวังเรื่องการเจ็บป่วยการไม่สบายหรือว่านะการฟกช้ำดำเขียวอะไรต่างๆนะภัยอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับแนวทางเสริมดวงคนวันเสาร์ครับให้ไปทำบุญเกี่ยวกับที่ดินนะครับบริจาคที่ดินให้วัดทำบุญให้กับเณรหรือว่าแม่ชีนั่นเองนะครับนะก็จะดีกับดวงในช่วงนี้คนวันเสาร์ถูกจัดไว้อันดับที่5นะครับ <laughs> แหมเมื่อกี้ก็แฉลบแอบดูดวงให้สักนิดนึง <laughs> นิดเดียวนะครับ แล้วก็ต่อมาครับอันดับที่4ครับได้แก่ คนเกิด วันพฤหัสบดีนะครับ คนวันพฤหัสนะ คือคนวันพฤหัสเนี่ยนะครับสื่อนำโชคคุณมาจากคุณแม่ไงนะคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงแล้วก็คุณลูกนะครับบุตรหลานบริวารอาจจะเป็นคุณแม่หรือคุณลูกที่อยู่ไกลจากเราอยู่คนละ จังหวัดก็ได้หรือ ยังอยู่อาจจะเจ็บป่วยหรือล่วงลับไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับหรืออยู่คนละบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดนะครับก็ถ้าไม่ใช่ญาติ ผู้หญิงทางเรา นะครับหรือบุตรหลานทางเราเนี่ยก็จะเป็นญาติผู้หญิงทางแฟนทางเพศตรงข้ามเนี่ยนะหรือเป็นบุตรหลานทางแฟนก็ได้จะเป็นญาติของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับก็จะเป็นสื่อนำโชคให้ได้นะครับสำหรับคนวันพฤหัส นะก็ในจุดนี้เนี่ย ก็ลองพิจารณาดูนะพฤหัสกับเสาร์เนี่ยดวงก็จะคล้ายๆกันบางทีอาจจะได้ มาจากการที่แสวงหาด้วยแล้วก็ลาภลอยด้วยแล้วก็อาจจะระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆทั่วๆไปด้วยนะครับแนวทางเสริมดวงคนวันพฤหัสเนี่ยก็คือไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กพิการนะบ้านแบบเด็กพิการซ้ำซ้อนหรือทำบุญเกี่ยวเด็กกำพร้าก็ได้นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือทำบุญด้วยของที่เป็นคู่นะครับอาทิเช่นตะเกียบช้อนส้อมเทียนคู่รองเท้าอะไรแบบนี้นะครับเป็นคู่ทั้งหมดเลย นะคนวันพฤหัสบดีนะครับก็ถูกจัดไว้อันดับที่4นะครับ ต่อมาครับ <coughs> โอ้โหเสียงแหบเสียงแห้งเลยขออภัย <laughs> ต่อมาครับอันดับที่3ครับได้แก่ ผู้ที่เกิดวัน อังคารครับโอ้โหโชว์เลข3เลย <laughs> อังคาร นะฮะคนวันอังคารเนี่ยนะครับก็ สื่อนำโชคของคุณเนี่ย ก็อาจจะมาจากญาติพี่น้องนะครับอาจจะมาจากเพื่อนอาจจากเพื่อนฝูงนะครับแล้วก็การทำเพื่อคนอื่นนะครับการทำเพื่อคนอื่นการที่ต้องถูกคนอื่นเนี่ยนะมาขอความช่วยเหลือมาเบียดเบียนอันนี้อาจจะต้องยอมมันก็เป็นลาภจากสิ่งที่เราเหมือน มาเบียดเบียนเราอะนะครับจะบอกว่าเป็นความทุกข์บางทีก็ไม่ถึงกับขนาดทุกข์อะเนาะแต่ว่าลาภจาก คนที่มาเบียดเบียนเรานะครับก็จะเป็นลาภได้นะครับแล้วก็ บางทีญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงจะมาขอความช่วยเหลือนะครับก็ถ้าเราช่วยได้ก็ให้ช่วยนะครับเราอาจจะต้องเสียสตุ้งสตางค์เนาะในการให้ช่วยเหลือคนหรือว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะนำไปจ่ายเป็นค่าอยู่ค่ายาหากว่าเขาเจ็บป่วยอย่างเงี้ยนะครับช่วยเหลือกันตรงนี้ครับมันจะเป็นสถานการณ์ที่ ชักนำโชคลาภเข้ามาให้กับคุณได้นะครับบางทีเนี่ยคืออย่างที่หมอแมนบอกตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้มาแบบโต้งๆอ่ะมาแบบโอ้โหมาเห็นเลยว่าตรงนั้นตัวเลขไปหยิบจากตรงนั้นตรงนี้มาเป็นตัวเลขบางทีมันเกิดขึ้นจากสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วเราก็ต้องสังเกตนะครับว่าสถานการณ์นั้นมันมีตัวเลขอะไรเข้ามาในสถานการณ์นั้นแล้วเราสังเกตนะแล้วเราก็หยิบยกมานะครับดึงมานะครับประมาณนี้นะครับนี่คือคนวันอังคารแนวทางเสริมดวงเนี่ยให้ไปทำบุญเกี่ยวกับอย่างแรกเลยก็คือน้ำดื่มบริสุทธิ์น้ำดื่ม15ขวดนะครับ15แพ็คนะครับหรือสายยางยาว15เมตรอย่างที่2ก็คือทำบุญห้องน้ำวัดนะออกทรัพย์ปัจจัยในการซ่อมแซมหรือจัดสร้างก็ได้นะครับหรือว่าห้องน้ำแบบสาธารณะมูลนิธิต่างๆได้หมดเลยนะครับทำบุญเกี่ยวกับห้องน้ำนะนี่ก็จะดีสำหรับในดวงนะครับคนวันอังคารถูกจัดไว้อันดับที่3ครับ นะครับ วันนี้นะครับย้ำกันอีกทีนะครับมันก็จะออกแนวกระชับกระชับนิดนึงนะเพราะว่าจะพูดถึงแค่การจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์นะครับแล้วก็แนวทางเสริมดวงนะฮะสื่อนำโชคนิดหน่อยเห็นไหม แต่ท่านที่รอในเรื่องของการตรวจดวงคร่าวๆการดูดวงวันเกิดเดี๋ยวหมอแมนจะทำคลิปแยกให้นะครับเป็นคลิปดูดวงคนเกิดแต่ละวันในเดือนธันวาคม ก็จะมีจังหวะจะโคนต่างๆในช่วงเดือนนั้นน่ะจะได้ละเอียดละเอียดกันหน่อย นะครับส่วนวันนี้จะพูดถึงแค่การจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์เท่านั้นนะย้ำกันอีกทีหนึ่งจะได้แบ่งสัดส่วนกันไป นะครับต่อมาครับอันดับที่2ครับได้แก่ผู้ที่เกิด วันอาทิตย์ครับ คนวันอาทิตย์ครับ คือวันอาทิตย์เนี่ย สื่อนำโชคของคุณเนี่ยก็หนึ่งก็พิจารณากับตัวเองเนาะ เลขเกี่ยวกับตัวเองเพราะว่าดวงของคุณเนี่ยมันเข้มแข็ง นะอัตตลาภะ อัตตะแปลว่าตัวตนนะอัตตลาภะก็คือลาภมาจากตัวตนของเรา ตนุลาภะเห็นไหมตนุก็แปลว่าตัวตนของเราแปลว่าตัวเราตนุลาภะก็คือได้ลาภจากตัวเราเห็นไหมแล้วก็ฐานพระเกศเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้โชคด้วยนะ เซนส์ดีลางสังหรณ์แม่นมีโอกาสได้โชคจากความฝันมีโอกาสได้โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับต่างๆนะครับช่วงนี้ถ้าทำบุญนะถือศีลปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆนะก็จะรู้สึกนะว่า เหมือนมีเซนส์นะเหมือนมีญาณหยั่งรู้เข้ามานะครับลางสังหรณ์แม่นนะแล้วก็จะทำให้นะมีการเหนี่ยวนำโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับ ก็เรื่องไล่โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบางทีมันเป็นความเชื่อเนาะแต่ว่ามันก็ถ้าเราแบบพิสูจน์ไม่ได้ว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงอ่ะนะครับเราก็อาจจะยั้งไว้ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะครับจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะก็พิจารณานะครับแหมอย่างเคสเนี่ยนึกขอกล่าวถึงหน่อยนะครับอย่างคุณเอ๋เชิญยิ้มนะ ที่ถูกรางวัลที่1นะครับโอ้ แกก็บอกว่าไปทำบุญนะไปไหว้พระไปทำบุญแล้วบอกโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระยิ้มให้เลยนะพระพุทธรูปนะยิ้มให้แล้วก็เลยซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ แต่หมอแมนก็จะบอกว่าความเชื่อแบบนี้ครับมันไม่มีทางที่จะหายไปจากสังคมไทยหรือแม้กระทั่งสังคมโลกแน่นอนนะครับไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดีแหละนะครับมันก็จะมีอยู่ตั้งอยู่ของมันอย่างนี้แหละนะครับแต่ว่าสิ่งที่ อะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยเรารู้กันทุกคนอยู่แล้วแหละนะครับว่าโอ้โหไอ้จะให้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันแล้วแต่ว่าใครจะเห็นนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นแต่ว่า สิ่งที่ได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็คือบางทีเนี่ยเรายึดถือเหนี่ยวนำจิตเป็นกุศลไงเราเจอเนี่ยเราเห็นพระพุทธรูปเนี่ยนะครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็นอิฐเป็นปูนเนาะในเรื่องของวัตถุสร้างนะแต่ว่าสิ่งที่สร้างขึ้นมาเป็นรูปลักษณ์รูปเคารพแล้วเนี่ยนะครับทำให้เหนี่ยวนำจิตใจให้เราเป็นกุศล นะเหนี่ยวนำจิตให้เป็นกุศลให้เราระลึกว่าอ๋อเนี่ย ความเขาเรียกว่า ความ สำคัญนะครับแล้วก็ความมีบทบาทนะของศาสนาพุทธเนี่ยที่ผู้คนนับถือต่อกันมาเนี่ยทำให้บังเกิดเป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆขึ้นมาได้มันเกิดจิตเป็นกุศลเนาะแล้วก็ เกิดจิตที่ว่าช่วยกัน เสริมสร้างนะครับเผยแผ่นะครับ ศาสนาของเราให้ยาวนานไปถึงชั่วลูกชั่วหลานเนาะก็เป็นหลักเป็นเกราะกำบังในชีวิตได้นะครับนี่ก็คือเรื่องของนะพุทธคุณนั่นแหละนะคือคุณของพระพุทธเจ้าเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับนอกเรื่องไปแต่บอกว่า ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับมีฐานเป็นพระเกศนะเพราะฉะนั้นฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไงเพราะฉะนั้นในเรื่องของโชคลาภก็มีโอกาสที่นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะเป็นสื่อนะครับที่นำโชคลาภให้กับคนวันอาทิตย์ได้นะครับแนวทางเสริมดวงนะอย่างแรกก็ไปทำเกี่ยวกับสิ่งปลูกสร้างนะสร้างโบสถ์สร้างวิหารเสนาสนะต่างๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีโอกาสให้คุณไปเป็นเจ้าภาพอุปสมบทนะครับไม่ว่าจะเป็นภิกษุหรือสามเณรนะครับเจ้าภาพอุปสมบทถ้าเป็นเจ้าภาพเองไม่ได้ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพได้ครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับ คนวันอาทิตย์ครับถูกจัดไว้อันดับที่2นะครับ ต่อมาครับเราเข้าสู่อันดับที่1แล้วนะ สำหรับ วันเกิดนะครับที่จะรับทรัพย์นะมี5วันเกิดนะครับแล้วก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับจบแค่อันดับที่1นะครับ จบแค่อันดับที่1นะครับไม่มีการพูดถึงอีก3วันที่เหลือนะฮะเพราะฉะนั้นอีก3วันที่เหลือเนี่ยท่านต้องไปรับชมในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิด นะครับในนั้นก็จะมีรายละเอียดครบถ้วนนะยิ่งกว่านี้อีกนะมีรายละเอียดครบถ้วนนะครับมีสีนำโชคสื่อนำโชคนะเคล็ดลับเสริมดวงนะครบถ้วนเลยนะครับ เราเข้าสู่ครับแชมเปี้ยนของเราครับอันดับที่1ครับ ในการจัดอันดับ5วันเกิดรับทรัพย์วันที่1ธันวาคม2567อันดับ1ได้แก่ ผู้ที่เกิดวัน พุธกลางวันครับ โอ้โหพุธกลางวันนะ แหม นะเอาจนได้นะครับพุธกลางวันเนี่ย สื่อนำโชคของคุณเนี่ยในวันนั้นเนี่ยมาจากคุณพ่อญาติผู้ใหญ่ผู้ชายนะครับ เลขรถเลขบ้าน ซื้อได้เลยนะครับหรือเลขที่เกี่ยวกับกิจการยิ่งถ้าคุณใช้บ้านเป็นกิจการใช้บ้าน เปิดร้านขายของทำออฟฟิศทำโฮมออฟฟิศนะทำในเรื่องของมีสั่งของมาขายนู่นนี่นั่น ใช้บ้านเป็นแบบว่าออฟฟิศเป็นจุดศูนย์กลางเป็น center โอ้โหนี่ยิ่งน่าลุ้นเลยเลขบ้านเลยนะครับ ปิตาเนี่ยก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปิตาแปลว่า หลังคาบ้าน <laughs> ปิตาแปลว่าห้องพระนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการเข้าห้องพระก็อาจจะเป็นสื่อนะที่นำโชคให้คุณได้ นะครับ ทาสีพันธุทาสีแปลว่ากิจการพันธุแปลว่าบ้าน หรือรถเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้บ้านหรือรถทำกิจการของคุณนี่ก็เป็นสื่อนำโชคที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับวันพุธกลางวันก็ใช้ได้นะวันนั้นเนี่ยคุณภาพดาวถือว่ายอดเยี่ยมนะทักษะวันอยู่ที่สีสีเนี่ยแปลว่าเงินหรือสิริมงคล ทักษะยามอยู่ที่อายุแสดงว่าณขณะนั้นแหละ เลขมันจะออกนะสมมติว่าคุณอยู่บ้าน หวยออกเลขบ้านอะไรอย่างนั้นอ่ะ ในขณะที่คุณอยู่บ้านหรือหวยออกเลขรถในขณะที่คุณเนี่ยอยู่ในรถขับรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยหรือรถจอดที่บ้าน <laughs> ประมาณนี้นะครับก็โดยสถานการณ์แล้วเนี่ยจากเรื่องใกล้ตัวล้วนๆเลยนะจากเรื่องใกล้ตัวล้วนๆเลยพุธกลางวันนะครับหรือบางทีเนี่ย คนในครอบครัว นะเน้นไปที่ญาติผู้ชายเช่นคุณพ่อลองซื้ออายุคุณพ่อดูสินะลองซื้ออายุคุณพ่อดูถ้าคุณพ่อยังอยู่ถ้าคุณพ่อไม่อยู่แล้วคุณอาจจะลองซื้อ อายุท่านหรือว่าวันที่ท่านจากไป วันที่ท่านเสียชีวิตไปอะไรแบบนี้หรือปีเกิดท่านปีที่ท่านเสียอะไรแล้วแต่นะครับลองเอาไปจับแพะชนแกะดูนะครับแต่น่าจะเกี่ยวกับผู้ใหญ่ผู้ชายนะแล้วเป็นคนในครอบครัวนะครับหรือจะเป็นเจ้านายผู้ชายก็ได้นะถ้าเกิดคุณแบบว่าไปทำงานแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าเฮ้ยต้องมีเรื่องราวมีความใกล้ชิดหรือว่ามีงานที่ต้องคอนแทคนะครับกับเจ้านายผู้ชายเป็นพิเศษเลยนะครับคุณก็อาจจะแบบว่า ถามเลขจากเขาก็ได้ <laughs> นะครับเดี๋ยวเจ้านายค่ะถามเลขหน่อยค่ะถามอายุหน่อยได้ไหมคะหนูจะเอาไปซื้อหวยค่ะ <laughs> ก็ลองดูนะครับบางทีเนี่ยโชคลาภมันมาเนี่ยมันมาแบบแปลกๆนะแปลกๆประหลาดๆหน่อยนะครับเนี่ยก็ประมาณนี้นี่คือสำหรับคนวันพุธกลางวันแนวทางเสริมดวงนะให้เน้นทำเกี่ยวกับหนังสือเรียนหนังสือเรียนนะตำรับตำราเรียนให้เด็กๆเนี่ยแล้วก็จะเป็นเด็กๆหรือว่าภิกษุสามเณรก็ได้นะครับอย่างที่สองก็คือจัดทำ พิมพ์บทสวดมนต์นะ จัดทำจัดสร้างพิมพ์บทสวดมนต์จะเป็นแผ่นพับโบชัวบทสวดมนต์ก็ได้หรือจะเป็นหนังสือสวดมนต์เลยก็ได้นะครับก็เป็นอานิสงส์ที่ยอดเยี่ยมนะครับคนวันพุธกลางวันครับถูกจัดไว้อันดับที่1ครับ เอาละครับวันนี้ครบถ้วนนะส่วนวันที่เหลือเนี่ยวันพุธกลางคืนวันจันทร์วันศุกร์นะครับก็วันนี้มันไม่ได้ดูดวงให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย รายละเอียดต่างๆท่านสามารถไปรับชมได้ในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับเพราะในนั้นเนี่ยมีครบถ้วนอยู่แล้วนะมีครบถ้วนเลยทุกอย่างนะที่พูดวันนี้เลยนะเพียงแค่ว่าวันนี้เรามาจัดอันดับกันเราก็เลยทวนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้สำหรับ5วันเกิดนั้นนะครับส่วน3วันเกิดก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับไปดูในคลิปเลขนำโชคตามวันเกิดได้เลยนะครับเอาละครับนะก็หวังว่าทุกท่านเนี่ยนะจะชื่นชอบจะถูกอกถูกใจนะครับก็อย่าลืมติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามกันเอาไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆอย่าลืมคลิปตรวจดวงคนเกิดแต่ละวันของเดือนธันวาคมจะทำลงให้เร็วๆนี้นะครับหวังว่าจะชื่นชอบกันสำหรับวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ